นี่ครับกล่องเป็นการ์ดโปเกมอนนะครับ เป็นการ์ดลิซาดอนนะครับ มาดูกันนะ จะโดนโกงหรือเปล่า ก็ร้านเขาแพ็คมาอย่างดีนะฮะ ก็การ์ดมันบางๆนะฮะ การแพ็คมันง่ายนะครับ ใส่กล่องเนี้ยปลอดภัยสุดแล้วนะครับ อย่าใส่ซองนะครับ ก็เนี่ย มาดูกันนะ ก็ผมก็ค่อนข้างกลัวเหมือนกันนะว่าจะโดนโกงหรือเปล่านะครับ เพราะราคาค่อนข้างถูกนะครับ คู่นี้นะที่ผมได้มาลิซาดอนนะครับ ตกประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ส่วนใหญ่ต้าขึ้นว่าลิซาดอนเนี่ยราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ พันสกอตเทปไปอย่างดีเลยนะครับ มาดูกัน อันนี้เขาแถมนะครับเขาแถม ก็นี่ครับลิซาดอน V นะครับ เป็นลิซาดอน V นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอใจเราผมไปเปิดผมก็เปิดไม่น่าจะได้อยู่แล้วนะครับ ผมก็ซื้อไปเลยดีกว่า ก็เป็นสองใบนะครับ ให้ดูความสวยงาม ก็ผมว่าน่าจะไม่แพงนะใบนี้นะ แต่ก็ไม่รู้ร้านอื่นขายเท่าไหร่นะครับ ผมเห็นราคามันสองร้อยต้นๆ ก็จัดมาก่อนครับ ค่อยว่ากันราคา แต่ด้วยความที่เป็นลิซาดอนนะฮะ ราคามันน่าจะแพงๆอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ